สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ตามต่อฮานอยมัดรวม มื้อนี้มาสายเด้อท่านผู้ชม มื้อเช้านี้หนูน้อยไปซอยเฮือนงานบุญ แจกข้าวเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม ก็เลยมาสาย มื้อนี้พ่อกับแม่บ่อยู่บ้าน ก็เลยได้ทำหน้าที่ท่านผู้ชม ไปซอยงานแทนเพิ่นท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หมานบ่ท่านผู้ชม ทั้งฮานอยทั้งลาว ป๊าดท่านผู้ชม คลิปลาวจั่งเว้ากันเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาแหม คลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมแตกสี่รอบสองมื้อติดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ว่าแม่นสิมาจักคู่หนึ่ง เกินคาดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ แตกสี่รอบสี่คู่ท่านผู้ชม หมานบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ตายแล้วท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยลืมเจาะเลขเด่นประจำวันให้พ่อแม่ FC มีแม่ FC เพิ่นถามเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเลขเด่นประจำวันคืออะไร เลขเด่นประจำวันก็คือเลขเด่นแต่ละวัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ แต่ละวันจะมีเลขเด่นเด้อค่ะเด้อคุณแม่ บัดทีนี้เลขเด่นประจำวัน หนูน้อยเอามาชนกับสูตรหนูน้อย สูตรหนูน้อยได้ออกมาตัวใด ถ้ามันชนกับประจำวันมันบ่เคยพลาด ส่วนใหญ่ก็จะมาท่านผู้ชม หลักๆ มาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยลืมท่านผู้ชม ลืมบ่อยๆ นะคะเนาะ เมื่อวานนี้ก็ลืมคักอีหลีล่ะท่านผู้ชม อัดคลิปอยู่หมาหวนย้านผีก็ฟ้าวอัดฟ้าวขึ้นบ้านท่านผู้ชม หนูน้อยอัดคลิปอยู่ตารางท่านผู้ชม แล่นขึ้นบ้านตอน 6 ทุ่ม ย้านผีเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เด่นประจำวันมันชน 3 ชน 2 ชน 9 ถ้ามันมาหลายๆ โตจังซี่ท่านผู้ชม สามโต สี่โต มันอยากจะกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ พี่ FC ในกลุ่มเพิ่นถามนะคะเนาะ ว่าหนูน้อยลืมเจาะเลขเด่นประจำวันให้ หนูน้อยก็เลย ไปเจาะให้อยู่ในกลุ่มท่านผู้ชม เพิ่นเสียดายบักอย่างแฮง เพิ่นว่าทั้งวิ่งทั้งรูดเลย เสียดายแฮง มาหมดเนาะท่านผู้ชม 329 เมื่อวานนี้เข้าสี่รอบท่านผู้ชม รอบกาชาด 092 หนูน้อยเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เจาะเข้าป่าเข้าดงดิท่านผู้ชม เข้าใน 15 คู่วิน หกคู่เด่น เน้นเจาะบ่แตกท่านผู้ชม 29 ตัวกลับรอบกาชาด เด่น 3 กับ 4 3 กับ 4 มาตามนัดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่า จับคู่บ่ได้ 3 เป็น 36 4 จับได้อยู่ท่านผู้ชม พิเศษ 92 29 29 92 นี่มาสองรอบเด้อค่ะเด้อ ปกติ 18 ท่านผู้ชม 18 ตัวตรง VIP 84 48 ตัวกลับ 4 มาอยู่ท่านผู้ชม จับได้กับ 48 3 มา แต่ว่าจับบ่ได้ บ่มีคู่จับ สายวิ่งสายรูดเมื่อวาน ทั้ง 3 ทั้ง 4 ก็เฮงๆ ปังๆ มันๆ กันไปเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเลยค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้เฮงๆ ปังๆ สามตัวบ่แตกท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ แอดไลน์สแกน QR code นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์สแกน QR code แล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ หลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยจะไปเชิญเข้ากลุ่มเข้าห้องอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยทางช่องนำ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์บ่เสียเงินเด้อท่านผู้ชม ฝากพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 22 22/4/68 นะคะ คลิปหน้าพาพ่อแม่พี่น้องลุยลาวกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ นอยมัดรวมนะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เด่น 7 8 เด่น 7 8 9 0 5 6 ขออนุญาตเด้อคุณแม่ หนูน้อยอัดคลิปอยู่ เด่นจับวิน 7 8 9 0 5 6 เด่น 7 กับ 8 นะคะ วิ่งรูดฟันเจาะ วิ่งรูดฟันเจาะ มื้อนี้หนูน้อยเจาะให้ 8 เด้อท่านผู้ชม 15 คู่วินนะคะ 78 79 70 น้องไก่ขันดีดีท่านผู้ชม น้องไก่ ไก่แจ้เด้ท่านผู้ชม ขันดีดี 75 76 89 80 85 86 90 95 เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเจาะเข้าป่าเข้าดง เข้าใน 15 คู่วิน พ่อแม่พี่น้องเลือกเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ 05 06 และ 56 นะคะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาหนูน้อยรูด 8 เด้อท่านผู้ชม รูด 8 หงายท้องหงายไส้หงายหลังทวนบัดเดียวท่านผู้ชม คลิปหน้าพาลุยลาวเด้อค่ะเด้อ พ่อช่างไฟบอกมาแล้วท่านผู้ชม พ่อช่างไฟทักมาแล้วนะคะ พรุ่งนี้มีเฮอีกแน่นอน รอเลยท่านผู้ชม รอในกลุ่มนะคะ ผู้ใดรอเลขพ่อช่างไฟ รอในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ มีเฮอีกแน่นอนนะคะ เมื่อวานนี้ของพ่อช่างไฟเจาะแตก 24 ตรงๆ เน้นเจาะพร้อมท่านผู้ชม วิ่งรูด 2 ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ อันนี้บอกถึงเรื่องลาวพัฒนา ท่านใดอยากได้แนวทางพ่อช่างไฟเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชม ให้ก็ให้ฟรี เข้ากลุ่มก็เข้าฟรีท่านผู้ชม เข้าไปอยู่นำกันในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ ลุ้นนำกันท่านผู้ชม ลุ้นโชคลุ้นหวยนำกัน เด่นประจำวันท่านผู้ชม เอาหกคู่เด่นเน้นเจาะก่อนท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะ 89 80 85 79 70 75 หกคู่เด่นเน้นเจาะ มื้อนี้เป็นตาลงทุนอยู่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเด่นประจำวันมาชนกับในสูตรหนูน้อยสามตัวเลยนะคะ สองคู่วัดใจ สิเจาะแตกบ่เนาะท่านผู้ชม 75 กับ 85 นะคะ เด่น 7 กับ 8 วิ่งรูด 8 ฟัน 8 เด่นประจำวัน มื้อนี้เด่นประจำวันชนกับในสูตรหนูน้อย ชน 0 นะคะ มื้อนี้บ่ลืมเด้อค่ะเด้อ ชน 0 ชน 5 แล้วก็ชน 9 ซึ่งบ่ชนกับเด่น 7 กับ 8 เลยท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยเจาะ 7 กับ 8 ใส่ 905 เลยท่านผู้ชม แล้วก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นประจำวันมาสามตัวแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมจับกอดคอกันไว้นำท่านผู้ชม 90 95 และ 05 เด่นประจำวัน 905 มีให้เห็นแน่นอน แต่ว่าสิจับใส่ 7 กับ 8 ได้บ่ท่านผู้ชม เด่นสุดๆ ก็คือ 7 กับ 8 นะคะ ถิ่มบ่ได้ท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อย 7 กับ 8 ทิ้งไม่ได้ มีให้เห็นแน่นอนนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัว สามตัวมื้อวานนี้บ่มาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่รอบกาชาดอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มาแล้วดิท่านผู้ชม รอบกาชาดสองมื้อติดแล้ว กาชาด 2 วันติดแล้วนะคะ คิดว่าบ่น่าพลาดท่านผู้ชม ชุดสามตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ